ไอ้การปัญหาอย่างนี้มันทำให้เกิด discredit ทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจเหมือนผู้มีอำนาจนะคะแล้วที่ฉันก็ย้อนกลับมาในสถานการณ์ในสังคมนะไม่ว่าสังคมไทยหรือสังคมอื่นคือว่าถ้าผู้มีอำนาจมันก็เกิดความไม่ไว้วางใจอ่ะ คนประชาชนมันก็เอ๊ะมันก็มองทะแม่งทะแม่งแต่ตราบใดแต่คนที่นั่งรอบโต๊ะเนี่ยยังได้ประโยชน์กับเขาอยู่ไงเพราะเขายังผลิตงานให้มันก็ยังชูเอียเขาอยู่แต่คนที่อยู่กับน้องสีเหลืองเนี่ยมันต้องจากหนึ่งต้องเป็นสองต้องเป็นสามเป็นสี่แล้วอีกวันหนึ่งเปิดประตูเข้ามามาชี้หน้าด่าพี่เลย
ครับ แต่คนนี้ไม่มีทางเปลี่ยนเลยใช่ไหม
คนนี้ก็
คนนี้เปลี่ยนยากที่สุดใช่ไหม
ดูสีผมก็อาจจะยากแล้วใช่
อืมอืม
ใช่ไหม
ไหมคะ
อืมอืม
เปลี่ยนยากที่สุด
ค่ะค่ะ
อืมเลยก็เลยเกิดหลักสูตรนี้ไหมโตไปไม่โกงเลย
อันนี้
เพราะมันเป็นสังคมไทยไงอาจารย์คือเพราะว่าเราเราเราคิดว่าเรื่องโกงเป็นธรรมดาแล้วเราเห็นว่าเป็นเรื่องที่แบบ
ฮะ อืม ครับ
เออมันก็เกิดใครๆก็ยอมรับได้โกงบ้างถ้าได้
อืม
ค่ะ
ประโยชน์
ก็เลยทำให้เกิดหลักสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ
ใช่เพราะเรา สอนคนให้เป็นคนดี
ตั้งแต่เด็กๆผู้ใหญ่ไม่ต้องสอนแล้วใช่ไหม
ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ก็ปล่อยให้
ทำดีอยู่แล้วโกงกันต่อไปรอวัน
เกิด รอวันนะคะเพราะว่าคือผู้ใหญ่เนี่ยจริงๆการเปลี่ยนแปลงค่านิยมในผู้ใหญ่สามารถทำได้อย่างที่หนังหนึ่งอะไรเงี้ยบางทีหนังอะไรบางอย่างที่เราดูแล้วแบบฉุกใจคิดมีกำลังใจมันมีบางอย่างหรือ
ทำได้ไหม ครับ แต่เขาก็บอกไม้แก่ดัดยากไง
ใช่ค่ะโบราณเขาว่าอย่างนั้นเพราะงั้นเราไปที่ไม้อ่อนเนี่ยแหละสอนสิ่งที่มันเป็นดีๆพอโตขึ้นมาเนี่ยไอกระบวนการความคิดบอกว่าพ่อแม่บอกว่าทำอะไรในอย่าไปโกหกถ้า
ใช่ไหม อืม
ถ้าว่าไปแล้วพุ่งกับคนนี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้สอนดีๆนะไม่หมายความไม่ใช่พุ่งกับคนนี้พุ่งกับคนนี้
เอาครับผู้กำกับในเรื่อง
พุ่งกับในเรื่องคือหมายความว่าถ้ามีแบบความดีในหัวใจเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาจะไม่กล้าคิดแม้กระทั่งว่าไปเอาขโมยผลงานคนอื่นแล้วบอกว่าเป็นของตัวเองเด็ดขาด
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ถูก
อืมครับ
ค่ะ
ค่ะมันน่าอาย
แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเด็กเสื้อสีเหลืองนี่เป็นคนผิดทั้งทั้งที่คนที่ขโมยนั้น
ค่ะ คือพี่รุ่นพี่รุ่นใหญ่
กลับ กลับเป็นเขาเรียกอะไรนะกลับเป็นคนที่ได้รับการปกป้อง
อืม
ใช่
อืม
มากที่สุด
ค่ะ
อืม
แล้ว
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ก็ไม่มีใครกล้าแย้งด้วยสรุป
ใช่แล้วแล้ว
อืม
ตอนจบเป็นยังไงอะคะ
แถม น่ากลัวมากน่าสงสารน้องมาก
อืม
ค่ะ
ดิฉันดูก็สะท้อนสังคมไทยเหมือนกันนะเพราะว่าน้องเสื้อสีเหลืองเนี่ยถูกขู่ด้วย
อืม
มันเหมือนกับคนที่ออกมาเป็นต่อสู้เรื่องมีปากมีเสียงคอร์รัปชันแล้วบอกว่าอยากเซ็นใบฝึกงานหรือเปล่าเดี๋ยวไม่เซ็นให้นะเนี่ยพี่ก็เดินที่เป็นเพื่อนอีกคน
เหมือนกับว่าพูดความจริงแล้วต้องลำบาก
ใช
อืม
แล้วตอ่นจบเป็นยังไงคะคุณนาวพลคะเรื่องนี้
อืม อยากให้ติดตาม
อ้าว
ลองดูลองดูดีกว่า
ไม่บอกตอนจบซะด้วย
ไปดูได้ที่ไหน ไปดูได้ที่ไหนเรื่องเนี้ย
ไปดูไปดูได้ที่ไหนคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีรอบเพรสสื่อมวลชนที่จะให้เด็กๆประมาณ หนึ่งพัน คนจากโรงเรียนในกทมเป็นมปลายหรือมต้นประมาณ
อืม
มามาชม
นี้ครับเข้ามาชมด้วยกันแล้วก็
อืม
ถ้าหลังจากวันนั้นก็จะเป็นเดือนธันวาตลอดทั้งเดือนฮะก็จะฉายวันอาทิตย์
อืม
นะที่ช่องเก้าแล้วก็ช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามเนี่ยก็จะเป็นแบบฉายวันทุกทุกทุกวันอาทิตย์ครั้งละสามเรื่องสี่เรื่องประมาณนั้น
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
ครับ
ทยอยจนครบใช่ไหมคะแต่เพราะว่าหลักสูตรนี้อาจารย์ก็คือ
ที่ทายจนจนครบ
จำนวนโรงเรียนในกทมทั้งหมดฉะนั้นต้องให้เด็กๆนี่แหละเป็นเป้าหมายสำคัญจริงๆวัยรุ่นก็ไปดูกันได้
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ได้ทุกวัยเลยจริงๆ
ทำไมต้องใช้หนังเป็นสื่อล่ะ
ใช่
ทำไมต้องใช้หนังเป็นสื่อ
เพราะผมว่าถ้าถ้ามองง่ายๆครับยุคนี้มันเป็นยุคของวิดีโอแล้วฮะหมายถึงว่า เวลาเราทำสมมุติเอาง่ายๆช่วงน้ำท่วมเราก็ทำอินโฟกราฟิกที่อินโฟกราฟิกที่เป็นปลาวาฬหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะ
ค่ะ
อืม
ดูง่ายเหมือนกับเด็ก
อ๋อมาจากตัวนี้เอง
เอ่อไม่เชิงครับหมายถึงว่าเด็กยุคนี้จะคุ้นเคยกับความเป็นวิดีโอภาพเคลื่อนไหวมากกว่า
อ๋อ
และการทำเป็นหนังมันก็คือหนังคือภาพเคลื่อนไหวฮะมันจะชักจูงหรือว่าดึงดึงดูดให้คนดูได้เยอะกว่าเข้าใจง่ายกว่าหรืออะไรแบบเนี้ย
ครับ
อืม
แล้วก็ในความเป็นหนังคือมันก็มี story ที่มันดึงให้คน
ครับ
คนติดตามง่ายขึ้นอืม
เห็นมีมีรูปแบบเป็นหนังกับเป็นอะไรนะที่ทำแอนิเมชัน
แอนิเมชันครับก็จะเป็นการ์ตูนอีกอันหนึงจะเป็นการ์ตูนการ์ตูนเหมือนกับเอ่อการ์ตูนพิกซ่าวอลดิสนีย์อย่างเงี้ยเป็นเป็น
เป็นการ์ตูน อืม คนรุ่นใหม่ชอบดูอยู่แล้วใช่ไหมแอนิเมชัน
ก็ก็จะเด็กๆหน่อย อันนี้อาจจะเป็นลงไปถึงประถม
อ๋อเด็กๆอ๋อครับ
ประมาณนั้นเหมือนเหมือนแบ่ง section กันนะฮะหมายถึงว่าถ้าเป็นการ์ตูนก็จะลงไปประถม
ครับ วันที่ควรไปดูคือหนังนี่ก็คือเด็ก ใช่ไหมฮะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยหรือเปล่าคะ
จริงๆใช่ใช่ก็คือถ้าเกิด
เด็กดูแอนิเมชันสมมตินะ
ใช่ใช่
อืม
แล้วก็โตมาหน่อยดูหนัง
ครับ ครับก็แบ่งกัน
อืม
จนถึงอายุเท่าไหร่
อะไรครับจนถึงอายุเท่า
ที่ดูหนังเรื่องนี้ได้
อ๋อจริงๆ
ดูได้ทุกวัยหรือเปล่าคะ
ผู้ใหญ่ก็ดูได้นะ
จริงๆจริงๆก็ดูได้หมดเลยครับ
เลยเกินสิบ
ค่ะ
ค่ะ
แปดห้ามดูมีไหม
ก็ไม่ห้ามครับ
เกินสิบแปดห้ามเข้า
ความ ความสนุกแล้วคะคนอาจจะแบบเฮ้ยพอรู้ว่าเป็นหนังที่ต้องสอดแทรกอะไรแบบเนี้ยคนจะเหมือนกับ
ดูได้
คนจะไม่ค่อยอยากดูไง
พอจะทานยาแล้วรู้ว่าเป็นยาเนี่ยจะไม่ค่อยจะปฏิเสธแล้วเห็นบอกนักแสดงจาก
อืม อืม
จี ที เอส เลยมากมายแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
การันตีเรื่องของความเขาเรียกว่า
ศิลปะหนัง
ศิลปะหนัง
คือคือผมได้ดูได้ได้ดูทั้งได้ดูแพ็คแรกแล้วผมตัวผมรู้สึกว่ามันมันมันไม่ได้แบบสอนสอนสอนอย่างนั้นนะครับ
ที่ที่จะตื่นตื่นเต้นเลยค่ะ ค่ะ
มันเหมือนทุกคนมันเหมือนโยนโยนหินลงไปให้ให้คนดูได้คิด
ค่ะ อือฮึ
อะไรอย่างนี้มากกว่าเป็นแบบ
ไม่ยัดเยียดนะ
ใช่ใช่คือผมว่ามัน
เดี๋ยวคนดูหลับไหมหลับไหมเนี่ย
<laughs> ไม่น่าหลับนะครับ
ไม่น่าจะหลับ
มันเหมือนกับอะไรนะดูหนังธรรมะอะไรเงี้ยคนดูก็หลับกันหมด
อ๋อไม่ไม่เพราะว่าอย่างที่ว่าครับคือมันไม่ถึงขั้นแบบออกมาสอนขนาดนั้นซึ่งซึ่ง
ค่ะแต่
ครับ
ค่ะ
ผมว่ามัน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 ดีกว่าด้วย เพราะว่าแน่นอนคือถ้าเกิดมาเป็นแบบ ตอนท้ายมีจะกล่าวว่าอะไรแบบพูดธีมกันออกมาก็แบบ อันนั้นก็จะรู้สึกสั่งสอนไม่มีใครอยากโดนสั่งสอนอย่างนั้นฮะ
ใช่ใช่
อืม
อืมอืมอืม
ใช่
ต้องแทรกออกมาแล้วก็นำเสนอเป็นแบบหนังนี่แหละเห็นน้องๆนักแสดงเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ใช่ครับก็จะมีนักแสดงมากมายทั้งใน จี ที เอส เอง เช่น สมมติว่าพี่พี่เต๋อฉันทวิทย์น้องพีค พีคพัชระหนูนาหนึ่งธิดาอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าแบบเอ่อจะมีแบบพี่ซันนี่สุวรรณเมธานนท์มามาทำกำกับด้วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อืมค่ะ
ทีนี้มันใช้หนังอย่างนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตัวหลักสูตร
เพราะว่ามันใช้
เป็นหลักสูตรอาจารย์สอนอะไรบ้างฮะ
ห้าสาระหลักที่ผู้กำกับแต่ละคนไปช่วยทำเนี่ยแหละค่ะ
คือหลักสูตรใช่ไหม
มันคือ มันคือคุณค่าความดีห้าเรื่องที่มันทำให้สังคมอยู่ได้อย่างมีความสุข
อะไรบ้างครับ
ข้อแรกซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยถ้าซื่อสัตย์สุจริตแปลว่าคุณจะไม่ไปโกหกมดเท็จไม่กลับกรอกใครแน่นอนเด็กๆก็
ค่ะ
ครับ
ต้องสอนตั้งแต่รักษาสัญญาไม่โกหกแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเขาโตขึ้นเป็นนายกเขาจะไม่มีทางโกหกหรอกค่ะ
ครับ
ข้อสอง
ครับ
ข้อสองคือเรื่องของความรับผิดชอบรับผิดชอบหมายถึงไม่ใช่แค่ทำให้งานเสร็จเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่างานมันเกิดผลเสียอะไรขึ้นมาก็ต้องยืดอกรับบอกว่าตายแล้วพร้อมที่จะรับผลจากการกระทำนั้น
ค่ะ
นะคะมันจะไม่แบบว่าไม่ได้หนูไม่ได้ทำมีคนอื่นเกี่ยวข้องเนี่ยเพราะว่าผู้ใหญ่บางทีชอบไม่ได้ทำไม่ได้ทำใช่ไหมคะผู้ใหญ่ที่ใช้ไม่ได้นะ
ครับ ครับ
นะคะรับผิดชอบข้อสามก็คือรักความเป็นธรรม
ค่ะ
อืม
คนที่คอร์รัปชันเนี่ยคือคนเอาเปรียบคนอื่นคนที่ปรารถนาสองมาตรฐานเสมอเพราะว่าตัวเองต้องได้ privilege ที่ได้พิเศษนะคะ
ค่ะ
รักความเป็นธรรมและที่สำคัญก็คือว่าคนที่กระทำคอร์รัปชันที่เราบอกว่าจะมีการรีดไถอะไรต่างๆมักจะเกิดขึ้นกับคนที่เขาอ่อนแอกว่าอยู่เสมอ
อืมครับ
นะคะอันนี้คือคือรักความเป็นธรรมมันถ้ารักความเป็นธรรมรวมถึงถ้าเราเห็นสิ่งไม่ถูกต้องเกิดขึ้นก็กล้าที่จะยืนขึ้นว่าเอ้ยอย่างนี้มันไม่ถูกนี่คือความดีเพื่อส่วนรวม
ครับ ครับ
ข้อที่สี่คือ จิตสาธารณะหรือทำเพื่อส่วนรวมที่มากกว่าการอาสาไปช่วยน้ำท่วมหรือว่าอะไรนะคะจิตสาธารณะคือคุณแคร์บอกว่าอย่างคนสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้หรอกเดี๋ยวเกรงใจเขาคนอื่นจะเดือดร้อนเนี่ยอย่างนี้มันมันคือจิตสาธารณะคือแคร์คนอื่นแคร์สังคมนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ข้อสุดท้ายอันนี้เราปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคนที่ไม่โกงไม่คอร์รัปชันเนี่ยแล้วสังคมสงบสุขได้เนี่ยไม่ใช่ทุกอย่างจะกวาดมาไว้คนเดียวมันต้องมีไม่โลภค่ะคนเราไม่โลภ
ครับ
ค่อยๆถ้าอยากได้กระเป๋าแพงไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆเก็บเงินไม่ได้หมายความว่าต้องกลับไปอยู่อย่าง
อืม
พื้นฐานมากนะ
อืม
ค่ะ
คะแต่ว่าอย่าไปเอาของคนอื่นไม่ใช่ว่าสมมติคุณอยู่กองถ่ายเขาให้ถือเงินกองถ่ายไม่เป็นไรแฟนอยากได้กระเป๋าแพงเอาไปซื้อก่อน
อืม อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยไม่ใช่เงี้ยเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆเก็บเงินหนังทีละเรื่องแล้วค่อยซื้อก็ได้
อืม
ครับ
ทำนองนี้นี่ก็คือเรื่องพื้นฐานแล้วก็ค่อยๆอย่าดูหมิ่นความเพียรใช่ไหมคะในเรื่องของของความพอเพียงหมายถึง
ค่ะ
ครับ
ค่อยๆทีละก้าวทีละก้าวเพราะฉะนั้นห้าข้อนี้เนี่ยถ้ามันเป็นป้อมปราการที่แข็งแรงอยู่ในใจเราอยู่ใน ดี เอ็น เอ เราเนี่ย
อืม
มันจะเป็นซอฟต์แวร์ให้เราไปอยู่ไปอยู่ที่ไหนสังคมที่นั่นก็จะสงบสุข
อืม
และเราก็พร้อมที่จะเป็นศัตรูกับการทุจริตคอร์รัปชันด้วยแม้ว่าเราจะเป็นคนส่วนน้อยก็ตามก็จะมั่นใจในความดีว่าอย่างน้อยเรามีเราหนึ่งคนและเพื่อนเราอีกหนึ่งเรามีพ่อแม่เราเรามีลูกของเราเรามีญาติพี่น้องเราเรามีครูบาอาจารย์เราที่เชื่อมั่นว่าเราทำในสิ่งที่
ครับ
ค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าสามารถที่จะทำบรรจุหลักสูตรแล้วก็จริงๆนอกจากหลักสูตรที่ต้องบังคับให้เรียนแล้วเนี่ยถ้าบรรจุเข้าไปถึงใจของของของแต่ละคนได้จะยิ่งยิ่งดีและถือว่าประสบความสำเร็จเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกัน
ค่ะ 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 นี่คือ นี่คือวัตถุประสงค์ของหนังเลยค่ะที่
ค่ะ
อืม
ให้ไปอยู่ในใจของเรา
อืมครับ
ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวคุณนวพลเองจะต้องมีภารกิจนะคะอยากฝากอะไรถึง
ครับ
ความคาดหวังก่อนว่าคาดหวังยังไงแล้วก็จะฝากอะไรถึงคนดูที่ จะได้เข้าไปดูเรื่องนี้
ก็จริงๆแล้วเราเราอย่างที่ว่าครับหนังทำออกมาเพื่อให้แบบมันกระเพื่อม
อืม
ความคิดของคนดูมากกว่าที่จะแบบคุณต้องทำอย่างนั้นคุณก็ต้องทำอย่างนี้ฮะ
อืม
อืม
เพราะว่าอย่างที่อย่างที่ผมรู้สึกคือถ้าเกิดเราแบบสอนตรงขนาดนั้นมันโดยอัตโนมัติน่ะถ้ายิ่งเป็นเด็กยิ่งแบบ
คนก็ไม่ ไม่รับกันเนาะ
ถ้าถ้าสอนแบบนี้ฉันจะทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามหรืออะไรเงี้ยแต่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดเป็นโยนไปให้เขาค่อยๆรู้สึกกับมัน
อืม
ก็จะดีกว่าให้เขาได้ฉุกคิดให้เขาได้เปรียบเทียบของตัวเองเพราะผมเชื่อว่าวัยรุ่นสมัยนี้ก็แบบก็ไม่ได้ไม่ได้โง่ฮะทุกคนแบบไวฉลาดเขาเข้าถึงอินเทอร์เน็ตคิดอ่านอะไรเยอะไปหมดแล้วอะไรเงี้ยคือ ผมก็เชื่อว่าเขาจะคิดได้ แต่อย่างหนึ่งคือเหมือนกับว่าหนังหนังก็คือหนังอะฮะมันอาจจะไม่ได้แบบ เปลี่ยนเปลี่ยนคนได้ในวันพรุ่งนี้เลยแน่ๆมัน
ครับ
ค่ะ
ชีวิตจริงมันก็จริงกว่าอยู่ดีฮะมันก็ต้องฝากทุกๆคน
ค่ะ
คือผมรู้สึกว่าคนจะดีไม่ดีมันคืออยู่ที่สิ่งแวดล้อมจริงอะไรเงี้ยอยู่ที่คนสอนอยู่ที่คนรอบๆเขาแล้วแบบคนเราโชคดีไม่เท่ากันที่จะอยู่ในสังคมที่แบบมันไม่ใช่คนที่เกิดมาแล้วอยู่ในสังคมที่ดีหมดเลยฮะมันมีสังคมที่ดีบ้างเนาะนู่นนี่บ้าง
ค่ะ ค่ะ
ปะปนกันไป
อะไรเงี้ย ใช่ใช่ใช่มัน
อืมแต่อย่างน้อยเป็นก้าวเล็กๆที่ได้ทำแบบนี้
ใช่อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ทำนะครับประมาณนั้น
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อถึงเรื่องของหลักสูตรแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวลาคุณนวพลไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อาจารย์ยังอยู่กับเรานะคะ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ